EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับฟังกันอันวาไปไหนทำไมไม่มากดดันเขมรขนยานเกาะ BMP-1 เข้าหน้าแนวรบจีนกดดันหนักทรัมป์กับลำไม่ได้ระงับภาษีการค้าไทยอยู่ในช่วงขั้นตอนการต่อรองเขมรหน้าแตกยับเป็นรอบที่2สื่อเขมรโพสต์จะไม่ยอมขอโทษไทยจับตาการระงับสันติภาพจะส่งผลถึง F-16 ในการบินขึ้นไปส่งไข่เขมรหรือไม่เรื่องราวทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เชฟหน่อยละกันนะครับถ้าจะพูดถึงในแง่ของกฎหมายระหว่างประเทศหรือว่าการต่างประเทศนี่ท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าเราจะต้องตั้งคำถามกันนะครับตั้งแต่การปะทะกันตั้งแต่รอบแรกท่านผู้ชมครับคือไทยเนี่ยนะหลายคนบอกว่าเป็นประเทศใหญ่กว่าเขมรจะต้องระมัดระวังว่าอย่างนั้นนะฮะท่านผู้ชมครับแต่ผมก็ไม่เคยเห็นประเทศใหญ่ประเทศไหนนะครับทำเหมือนเรามาก่อนทั้งที่ก็มีกฎหมายระหว่างประเทศเหมือนกันถ้าไปเปรียบเทียบสถานการณ์ระหว่างไทยกับชาติอื่นๆบนโลกใบนี้ที่เขาปะทะกันเนี่ยประเทศเล็กๆอย่างเขมรมีอำนาจทำทุกอย่างโดยไม่ได้รับการตรวจสอบทำ MOU ก็แล้วทำตามขั้นตอนตามทวิภาคีก็แล้วเขมรก็พร้อมที่จะละเมิดกฎทุกอย่างโดยไม่แคร์อะไรเลยซึ่งเราก็เห็นแบบนั้นมาตั้งแต่ปะทะกันรอบแรกท่านผู้ชมครับล่าสุดก็ยังคงเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีคณะ AOT ตั้งขึ้นมาไม่รู้เพื่ออะไรเขมรก็ยังคงละเมิดอนุสัญญาออสตาวาวางกับระเบิดทหารไทยเราขาขาดไปใช้อาวุธยิงเข้ามาในอธิปไตยไทยที่บ้านหนองยาแก้วเมื่อวานแบก RPG ไปก่อกวนทหารไทยที่ปราสาทคณาและล่าสุดวันนี้เพจของ Army Military Force ยังคงเผยแพร่ภาพในเรื่องของการขนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์ของเขมรล่าสุดเป็นยานเกาะ BMP-1 นะครับเป็นรถถังกำลังถอยขึ้นรถเคลื่อนย้ายไปยังแนวหน้าท่านผู้ชมครับมันไม่ได้ถอยออกตามข้อตกลงปฏิญญาเลยนะฮะมันเอาขนขึ้นรถแล้วเดินหน้าเข้าแนวรบหน้าตาเฉยถามว่าอันวาอิสบราฮิมอยู่ไหนทำไมไม่มากดดันเรื่องนี้ทรัมป์อยู่ไหนตอนที่เราเองเนี่ยโดนเขมรเนี่ยลอบกัดอยู่ตลอดเวลาทำไมเขาไม่ไปกดดันเขมรทำไมสองชาตินี้ถึงมากดดันไทยเขมรยิ้มเลยครับมีคนหนุนหลังถึงสองชาติขนาดนี้และเป็นชาติมหาอำนาจด้วยนะครับหลับหูหลับตานะครับไม่มองในสิ่งที่เขมรทำกลับมามองความเคลื่อนไหวของประเทศไทยว่าเราทำตามขั้นตอนหรือไม่ล่าสุดนี่ถึงแม้ว่าเราจะระงับปฏิญญามันก็จะลากเราเข้าไปรับปฏิญญาเหมือนเดิมดูเหมือนว่าทางฝั่งของเขมรดีนะในเรื่องนี้มากนะครับมันทำเหมือนว่าปฏิญญาเนี่ยทำให้มันได้เปรียบกับสัญญาฉบับนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใดสังเกตว่าฮุนมาเน็ตและก็สื่อต่างๆตีข่าวไปในทิศทางเดียวกันนะครับในเรื่องของการเราเนี่ยระงับปริญญาฝ่ายเดียวนะครับท่านผู้ชมซึ่ง ทางฝั่งของเขมรมันอยากให้เราเนี่ยอยู่ในปฏิญญานี้เหลือเกินในความรู้สึกนะรวมถึงมาเลเซียด้วยนะ ผมว่าทรัมป์เนี่ยไม่รู้อะไรหรอกนะครับมาเอาผลประโยชน์มาเอาหน้าเอาตาอย่างเดียวก็ต้องตั้งคำถามเลยครับว่าใครเป็นคนเชิดหุ่นอยู่เบื้องหลังนะท่านผู้ชมครับซึ่งไทยของเราเนี่ยก็พยายามอย่างเต็มที่ถ้าเมื่อวานนี้ฟังท่านนายกนะออกมาโพสต์เนี่ยชี้แจง 11 ข้อเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่ามันมีบางข้อที่นายกไทยของเราก็ไม่ได้ยอมนะครับในเรื่องของการเสียผลประโยชน์นะครับประชาชนชาติต้องมาก่อนในเรื่องของต้องให้เขมรเองเนี่ยจะต้องออกมารับผิดชอบออกมาขอโทษด้วยการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการแต่ล่าสุดนี้เนี่ยมีกระแสในเรื่องของการระงับภาษีการค้าของทรัมป์เนี่ยเข้ามาแทรกก่อนซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่ากลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันทีนะครับเพราะว่าโอ้โหมีความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนกันเหมือนกันนะคือบอกช้าไม่ได้คลาดเคลื่อนหรอกครับคือบอกช้าไปหน่อยว่าทางฝั่งของการพูดคุยกันระหว่างคุณอนุทินกับทรัมป์เนี่ยนะครับเกิดขึ้น2ครั้งไม่ใช่ครั้งเดียวนะการระงับภาษีการค้าของทรัมป์เนี่ยนะครับพูดกันก่อนที่จะท่านนายกอนุทินจะออกมาพูด10ข้อคือมีการระงับกันก่อนหน้านั้นแล้วนะครับตามที่ท่านโฆษกของรัฐบาลนะครับอย่างคุณสิริพงษ์เนี่ยออกมายืนยันล่าสุดนะท่านผู้ชมครับซึ่งล่าสุดนี้นะครับเมื่อเวลา 01:44 นะครับของวันที่ 16 พฤศจิกายน ปี 2568 ครับคุณอนุทินหรือว่านายกรัฐมนตรีครับก็ได้มีการโพสต์ภาพและข้อความผ่าน Facebook ระบุว่านายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมแห่งมาเลเซียซึ่งเป็นประธานอาเซียนได้มีการโทรหาผมอีกครั้งเมื่อช่วงค่ำวันนี้ของวันที่ 15 พฤศจิกายน 2525 ในเนื้อหาของการสนทนาท่านได้แจ้งยืนยันกับผมว่าท่านได้หารือกับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอีกครั้งหลังจากที่ได้มีการพูดคุยกันกับผมแล้วก่อนหน้านี้ท่านประธานาธิบดีทรัมป์มีความเห็นตรงกันกับจุดยืนของผมว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมเป็นประเด็นที่สำคัญยิ่งในปฏิญญาที่ไทยและกัมพูชาได้ลงนามร่วมกันท่านจึงได้ขอให้รัฐบาลไทยเร่งดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้เร็วที่สุดเพราะมีความเป็นอันตรายต่อชีวิตของทั้งสองประเทศและประธานาธิบดีทรัมป์ได้ยืนยันฝากนายกรัฐมนตรีอันวาให้มาแจ้งผมอีกครั้งว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่นำประเด็นการระงับปฏิญญาของไทยอันเนื่องมาจากการละเมิดเงื่อนไขของกัมพูชามาเกี่ยวข้องกับการเจรจาภาษีการค้าระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกาที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ซึ่งตรงนี้ผมก็รู้สึกแปลกใจนะว่าทำไมทรัมป์ถึงไม่โทรหาคุณอนุทินเองนะทำไมต้องฝากอันวามา อันนี้ก็น่าแปลกผมยังได้ถามท่านนายกอันวาว่าผมสามารถโพสต์ข้อความนี้ได้หรือไม่ท่านตอบว่าโพสต์เลยอนุทินและท่านก็จะโพสต์ยืนยันจากช่องทางการสื่อสารของท่านเช่นกัน นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับท่านอนุทินครับออกมาโพสต์เมื่อช่วง 1:44 นะครับของวันที่ 16 พฤศจิกายนปี 2568 ที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับเป็นการโพสต์ครั้งล่าสุดนะฮะท่านผู้ชมซึ่งในเรื่องของภาษีทรัมป์ผมเชื่อว่ามันเคลียร์กันได้แหละไม่มีชาติไหนหรอกที่เขาจะระงับและไม่ทำภาษีไม่ซื้อขายกันไม่มีฮะมันจะไม่เหมือนในเรื่องราวของชายแดนนะเศรษฐกิจนี่พลิกลิ้นกันได้ตลอดนะครับจะซื้อไม่ซื้อมันขึ้นอยู่กับผู้ค้าลูกขายท่านผู้ชมนะไอ้เรื่องนี้ผมก็เชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่น่าจะแก้ไขปัญหากันได้ส่วนหนึ่งเองหลายคนพูดถึงนะครับทางฝั่งของจีนที่ออกมาเคลื่อนไหวนะครับกับทางฝั่งไทยอย่างที่ทราบนะครับว่าในหลวงท่านก็เสด็จแล้วก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่ทั่วโลกจับตามากๆนะครับที่ในหลวงเราเสด็จไปเยือนจีนในครั้งนี้อย่างเป็นทางการแล้วก็สีจิ้นผิงนี่นะครับใช้คำพูดนี่คำว่าดุจดั่งครอบครัวเลยนะครับคือการเลือกใช้คำเนี่ยสีจิ้นผิงจะเลือกใช้กับประเทศต่างๆไม่เหมือนกันนะครับสีจิ้นผิงเลือกใช้คำนะครับในการแสดงออกกับทางเขมรนี่ใช้คำว่าพี่น้องแค่นั้นนะตอนที่เขมรไปเยือนน่ะตอนที่กษัตริย์เขมรไปเยือนน่ะจำได้ไหมใช้แค่คำว่าพี่น้องแต่เพียงเท่านั้นไม่ได้ใช้คำว่าดุจดั่งครอบครัวเหมือนในหลวงที่เราเสด็จไปนะท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นการแสดงออกถึงสัญลักษณ์อีกเรื่องหนึ่งนะจีนเนี่ยนะเวลาพูดถึงสหรัฐเนี่ยเขาจะบอกว่ามีความสัมพันธ์แต่เพียงเท่านั้นนะครับ <laughs> เขาใช้คำที่ชัดเจนมากนะครับสำหรับสีจิ้นผิงกัมพูชานะครับผมเชื่อว่าเขารู้แหละว่าความสำคัญเนี่ยจีนเนี่ยยกให้ไทยอยู่แล้วนะครับแต่บางครั้งเขมรมันก็มึนนะฮะทำอะไรไม่ค่อยอยากจะคิดเหมือนเด็กขาดความอบอุ่นนะเขมรนะท่านผู้ชมล่าสุดต้องไปดูเรื่องนี้ฮะเขมรเองหน้าแตกยับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ออกมานะครับตีข่าวกันทั้งประเทศบอกว่าสหรัฐอเมริการะงับภาษีการค้ากับไทย เป็นเพราะว่าไทยระงับปฏิญญาสันติภาพว่าอย่างนั้นนะฮะท่านผู้ชมครับหน้าแตกเลยสินะครับหลังจากที่เราเองก็ออกมาชี้แจงว่าเขาเนี่ยนะครับระงับไว้ก่อนในการต่อรองก่อนหน้าที่ท่านนายกนะครับจะไปประกาศกล้าวระงับที่ภูมะเขืออีกซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยหลายสื่อเองก็น่าแหกอย่างเช่น Cambodia Morning Post นะครับออกมาโพสต์สั้นๆบอกว่าทรัมป์ประกาศระงับการเจรจาภาษีกับไทยหลังนายกรัฐมนตรีพูดหยาบคายกับทรัมป์พูดไปเถอะครับทรัมป์ไม่ใช่พ่อว่าจะระงับการดำเนินการข้อตกลงสันติภาพกับกัมพูชาจนกว่าจะได้รับคำขอโทษจากฝั่งของกัมพูชาซึ่งเรื่องนี้กัมพูชาไม่จำเป็นจะต้องขอโทษเพราะไม่ได้ทำผิดอะไรเราทำตามกฎหมายระหว่างประเทศและอนุสัญญาออสตาวาดูความน่ามึนของมันนะฮะหลังจากนั้นเองเนี่ย Cambodia Morning Post ก็เขียนทิ้งท้ายบอกว่าขอบคุณทรัมป์ที่ยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง <laughs> ดูมันปั่นมั่วไปหมดนะฮะสื่อต่อมากัมพูเชียคแมนะฮะได้ออกมาโพสต์สั้นๆว่าสหรัฐระงับการเจรจาภาษีไทยชั่วคราวจนกว่าไทยจะตกลงปฏิญญาร่วมกันระหว่างไทยกับกัมพูชา ขณะที่เว็บไซต์คาเมไทม์นะครับพาดหัวข่าวบอกว่าสหรัฐระงับการเจรจาภาษีกับไทยจนกว่าไทยจะปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพกับกัมพูชาอย่างครบถ้วนหน้าแตกยับท่านผู้ชมครับเพราะว่าอันวาเขาก็โพสต์ชัดเหมือนกันว่าสหรัฐจะไม่นำประเด็นการระงับปฏิญญาของไทยอันเนื่องมาจากการละเมิดของกัมพูชามาเกี่ยวข้องกับการเจรจาภาษีระหว่างประเทศไทยและก็สหรัฐนะครับซึ่งทางสหรัฐก็พูดชัดนะครับว่าแม่ อันมาเนื่องจากการละเมิดเงื่อนไขของกัมพูชาเขาพูดชัดเลยนะครับท่านผู้ชมครับเงิบไหมฮะเงิบเลยสิแล้วครับทางฝั่งของเขมรรอบ2แต่ถึงอย่างไรจะต้องจับตาทรัมป์นะครับเพราะว่าผมเองพูดแบบนี้ก็ไม่ได้เชื่อใจทรัมป์แล้วก็ไม่ชอบซะด้วยในเรื่องของการมาบีบคอไทยนะครับให้ไปยอมรับปฏิญญาเขมรเนี่ย แต่มันไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการใช้ F-16 ท่านผู้ชมครับนะฮะปฏิบัติการสู้รบกับเขมรเนี่ยเราจะใช้ F-16 ได้หรือไม่หลังจากที่มีการทำปฏิญญาสันติภาพใบนั้นไปอ่ะท่านผู้ชมซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับก็ต้องรอนักวิชาการออกมาวิเคราะห์กันแหละเพราะว่า Joint Declaration เนี่ยมันจะรวมถึงการใช้ F-16 ของสหรัฐด้วยหรือไม่นะครับซึ่งแน่นอนว่าเราไม่ใช้ก็ได้นะครับเราเองเนี่ยยังมีกิฟเพนครับของสวีเดนประจำการอยู่ท่านผู้ชมครับใหม่กิ๊กเลยนะครับพร้อมนำไข่ไปส่งเขมรนะครับตามที่ได้รับคำสั่งอย่างแน่นอนนะครับกิฟเพนเราไม่จำเป็นต้องรอสหรัฐอเมริกาท่านผู้ชม จับตากันต่อไปครับเพราะว่ากองทัพออกมาโพสต์แล้วนะครับบอกว่าห้ามเผยแพร่นะครับอาวุธยุทโธปกรณ์การปฏิบัติการของทางทหารนะครับนะฮะก็ออกมาพูดทุกเหล่าทัพแล้วนะครับท่านผู้ชมครับก็คือสัญญาณเตือนที่เราเห็นความเตรียมพร้อมของกองทัพแล้วนะครับว่าเขาจะจัดการกับเขมรอย่างไรนะครับต้องตามกันยาวๆไม่รู้จะโป้งป้างขึ้นตอนไหนก็ตอนนั้น <laughs> ท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นคำพูดของท่านแม่ทัพภาคที่2นะท่านผู้ชมครับ EP นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางเชฟหน่อยแล้วกันนะครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ